ที่อยากจะมาดูวันนี้คือแบรนด์ Changan Avatr สิบเอ็ด เราไปดู แบรนด์ที่เราตั้งใจกันมาดูคราวนี้เลยจริงๆก็คือนั่นไงฉางอานครับ แน่นอนว่าเป็นที่จับตาของ คนหลายๆคนนะครับโหนี่ข้างหลัง ดูไฟ สุดสุดจริง ดูเป็นแบบเรียบไปกับตัวรถนะครับ แล้วก็ มีเรดาร์ด้านข้างนะครับนี่ครับ จะขึ้นไปนั่งนะครับ เป็นไงประตูดูดได้รู้สึกประตูดูดประตูดูด ดูดปะวะ ดูดเป็นไง เป็นไงครับ มันอุ่นได้แล้วก็เย็นได้ครับนะครับเสร็จครับตกคุณจิ๋วแล้วครับ ตกคุณจิ๋วแล้วครับวันนี้ครับ กลางปีหน้าเจอกันนะครับ มาแล้วครับ กำลังจะได้นั่งเข้าไปแล้วนะครับ กับนี่มาแล้ว โอ้โห พวงมาลัยนะครับ แล้วก็โอ้โหจอ สิบห้า นิ้วนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงตรงนั้น โอเคตอนนี้ปิดโอ้เปิดปิดประตูแล้วเบาะ เบาะมันจะเลื่อนเข้าให้ออโต้นะครับ แล้วก็แหม บอกว่าวัสดุ วัสดุดีมาก นี่ครับแม็กยี่สิบสองนิ้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีแบรนด์อัลวาจ้านะครับ ฉางอันก็ยังโชว์ความเหนือโดยการเอานี่เจ้า concept car ตัวนี้แป้งมาโชว์ดูดิบ้าไปแล้ว นี่มันรถหรือยานอวกาศ นี่เป็นคอนเซปต์นะครับทำให้รู้ว่าอนาคตแบรนด์ฉางอานเอาแน่กับซุปเปอร์คาร์กระโปรงหน้าสองสองข้างนะปีกสองข้างตรงนี้ เปิดมาข้างในจะมีโดรนนะครับ มีโดรนสองตัวไว้ตรวจสอบเส้นทาง ดูสิ ดูเขาคิด บ้าหรือเปล่า